องนะฮะ อ่าภาษาจีนต่อแล้วนะสวยครับได้ห้าไผ่ต่อแล้วสวยครับห้าแถวแรกว่าไงฮะสวยครับสองพันแปดไปดิต่อไหมต่อครับเออเอาเอาอีกสักรอบฮะเออเอาอีกเอาอีกโอ้โห เจอดอกนี้เข้าไปมีร้องอ่ะ สี่บาทโอ้โห จังหนังไปดีครับ มาดีมาดีก็มาดีครับเออ บวกมาเท่าไหร่ฮะหนึ่งพันสาม
ขอต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพื่อน
อันยองวันนี้ก็อยู่กับช่อง pk อาหมวยกันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้หมวยก็อยู่ที่ค่าย pg สล็อตนะฮะกับเกมมาจองเวนะฮะกับทุนห้าร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะป่ะ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องหน่อยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมวยได้ทำคลิปต่อไปนะจ๊ะและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นเว็บเดียวกับหมวยก็ติดต่อรายละเอียดตรงหน้าจอมาได้เลยนะฮะเว็บนี้ก็ฝากถอนขั้นต่ำแค่สิบบาทเท่านั้นนะฮะแถมรองรับ True Wallet ด้วยนะเออใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะ มีแอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะจ๊ะ โอเคฮะ ทุน ห้าร้อยห้าสิบ ไม่รู้ว่าจะแตกหรือว่าจะเกลือนะฮะ ก็รอลุ้นมาพร้อมหมวยแล้วกันนะเพื่อนๆ ไปฮะ กึ้งไหมฮะ ไม่กึ้งนะ หงจุ้งอยู่ไหนฮะ หงจุ้งรู้จักไหมเพื่อนๆ รู้จักหงจุ้งไหมฮะ หงจุ้งคือภาษาจีนที่มันมีตัวเดียวอ่ะ อ่า ดอกนี้สวยฮะ เต็มกราฟไปดีสามสิบแปดบาท เอา ห้าแถวแรกนะ โอ้โหห้าแถวแรกไม่มาว่ะ โอ้โห bet bet เท่าไหร่ดิ bet ยี่สิบแล้วกันนะฮะ ไปกันต่อเลยนะจ๊ะ ขออเออขอปั่น auto สักห้าสิบรอบนะฮะ อ่ะ scatter มาเฉยนะฮะ ไปรอรุ้นมาพร้อมหมวยเลยแล้วกัน โอ้โห เกือบสี่ตัวนะ ไปฮะ ไปฮะ ดอกแรกว่าไงฮะ ดอกแรกว่าไง อ่ะดอกแรกก็ได้อยู่นะฮะ ต่อไหม ต่อนะ ต่อแถวแรกไหมฮะ โอ้โหสองไผ่ก็ไม่มา ภาษาจีนก็ไม่มานะฮะ ไปฮะ ไปฮะ อ่ะ ที่ดอกสวยๆไม่เข้าหรอกนะ อ่ะ กึก เออสองร้อยหกสิบสี่บาท สองแถวแรก สองแถวแรกว่าไงฮะ สองแถวแรกต้องมาแล้วแหละ โอ้โหสองแถวแรกอยู่ไหนครับ สวยครับดอกนี้ รอดอกนี้แหละกึกโอ้โหหกร้อยบาท โอ้โห จังหนังไปดีครับ มาดีมาดีก็มาดีครับ เออ บวกมาเท่าไหร่ฮะหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่บาทนะ เอาเรื่องว่ะ ไปฮะไปคำต่อฮะ อ่าอย่าเกลือนะใจเย็นนะฮะใจเย็นนะฮะเพื่อนกันเองนะฮะ อ่าภาษาจีนต่อแล้วนะสวยครับได้ห้าไผ่ต่อนะสวยครับห้าแถวแรกว่าไงฮะสวยครับสองพันแปดไปดิต่อไหมต่อครับเออเอาเอาอีกสักรอบฮะเออเอาอีกเอาอีกโอ้โห เจอดอกนี้เข้าไปมีร้องอ่ะ สี่พันแปดสิบบาทนะโอ้โหยังเหลืออีกสามฟรีเกมนะ ไปกันต่อสิครับเออเฮ้ย ดอกนี้สวยครับเออกึกเออสามร้อยแปดบาทห้าไผ่สวยครับเออต่อด้วยอะไรไหมฮะสองโอ้โหจักหนักไปดีครับเออแต่ก็ไม่ต่อแล้วนะ โอเคฮะเหลืออีกหนึ่งดอกสุดท้ายฮะ ดอกนี้บวกมาหกร้อยยี่สิบสองบาทนะฮะดอกสุดท้ายสไตล์ พี จี นะฮะ ก็คือน่าจะเกลือแหละอ่าได้อยู่ไม่ใช่สไตล์ พี จี นะฮะมันแจกอยู่นะฮะอ่าแค่ไม่ต่อแค่นั้นนะฮะได้มาสามสิบบาทนะ โอเคฮะเข้าฟรีรอบนี้ได้มา หกพันหนึ่งร้อยแปด บาทนะฮะถือว่าคุ้มอยู่นะไปขออนุญาตไปต่ออีกสักนิดแล้วกันนะฮะ กึกไหมฮะโอ้สวยครับเออต่อไหมโอ้โหไม่ต่อนะฮะ ไปฮะ ขอปั่นเศษแล้วกันนะฮะ เรียกว่าปั่นเศษดีกว่านะฮะไหนๆก็ได้แล้วนะทุนแค่ห้าร้อยห้าสิบอะเอาดิ เฮ้ยใครที่หาเกมเล่นหาใครเล่นอยู่นะแนะนำเลยนะฮะในค่าย พี จี สล็อตนะกับมากับเกมมาจองเวสองนะจ๊ะเออและใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะฮะก็แนะนก็สมัครกันเข้ามาได้เลยนะฮะกับ ไลน์แอดตรงหน้าจอนะ ไปกันต่อฮะ ต้องกึกแหละโอ้โหพอนะเพื่อนๆพอดีกว่านะฮะกำไรสัก หกพัน พอนะฮะเอาคิดว่าทุนห้าร้อยก็พอนะฮะโอเคนะฮะโอเควันนี้เหมือนก็ได้กำไรค่ะนี้ก็สมควรพอนะจ๊ะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องหน่อยนะโอเควันนี้ก็หมดเวลาของหมวยแล้วนะคะเจอหมวยอีกทีก็คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า